พี่ขายภาพเก่าเหรอมีภาพแมนยูเก่าๆบ้างไหม
มาถูกทางแล้วเข้ามาข้างในก่อน มามา เข้ามาข้างในก่อน นี่เดี๋ยวนั่งรออย่างนี้ก่อน เดี๋ยวพี่ไปเอารูปมาให้ดู นี่ดูก่อนแมนยูเก่าๆ วางนี่ก่อน
โอ้แบ็คแฮมนี่หว่า รูปนี้พี่ขายเท่าไหร่นะพี่